สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ แม่วันนี้อากาศดีนะ ไม่ร้อนอบอ้าว แล้วก็ไม่มีเสียงฝนฟ้าคะนองนะ ลมพัดเย็นสบายสบายนะ ดูว่าลมมันพัดยังไงนะก็มันมีเครื่องวัดความเร็วของลมนะ พัดสบายสบายนะ ไม่ร้อนไม่หนาวนะอากาศแจ่มใสดี อ่ะวันนี้มาเจอกันก็มีคลิปมาฝากนะอิทธิพลเลข3เลข3ถ้าเอาไปบวกหลักหน่วยแล้วก็ได้เรื่องได้ราวแหละนะ จับเลข9ตัวเข้านะ เข้าทุกงวดด้วยนะ เข้าแล้วเป็นยังไง บางทีดูดีๆก็มีเลข3ตัวอยู่ในนั้นนะ เรียกได้ว่ามาครบนะอ่ะ ตามปลายปากกาแล้วกันนะ ตามชมปลายปากกานะ เขียนเป็นเลขมาครบได้นะ เรามีเลขเจาะเกาะ ให้ด้วยนะเลขเจาะคือเลขยืนมาเนี่ยจะต้องมาตัวไหนแล้วก็ต้องเจาะตัวนั้นนะ มันเป็นเลขยืนมานะ อ่ะตามชมครับผม ไม่เสียเวลาตามชมไปกี่นาทีคุยแค่นี้ก็1 นาที2 นาทีนะฮะ หันกล้องมาทางนี้ก็ มาชมทุ่งนาเหมือนเดิมนะทุกคลิปเลยนะ หลายคนบอกว่าแม่ชอบจังทุ่งนานะอ้าวชอบก็ชมนะนาน้ำท่วมเป็นยังไง เรามาฟังคำเตือนกันนะ คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลช่องปู่เยี่ยมพารวย 0801431692 นะ ใครโชคดีบ้างแล้วไม่ถามข่าวหาเลยนะ เรามาดูตัวเลขนะ อันนี้งวด ที่ออกไปหยกๆนะ53059342จะออกตัวไหนนะ เราใช้อิทธิพลหน่วยบวก3นะบวกลองดูบวกแบบไหน จะพอย้อนหลังย้อนรอยให้ได้ไหมนะอ้าว593นะบวกด้วย3ผลก็คือ6นะ6 6 6 6 6ใช่ไหมใช่6นะ ได้ตัวเลขที่6เราก็เอา6นี่มาเป็นตัวตั้งนะ ได้ที่6 6 7 8ต่อไปใช้เลขแทนกันนะ6 7 8เดินไป3ตัวนะ6 7 8เลขแทนกันก็1 2 3นะ เอา6เป็นเลขยืนนะ ได้6ก็เอา6เป็นเลขยืนนะ6ตัวนี้ยืนเลยนะ6ยืน6มาตั้งตรงนี้นะ ถ้าจับตัวไหนนะ ถ้าจับก็3ตัวนะ6 1 6 2 6 3นะ7 1 7 2 7 3 8 1 8 2 8 3จับเรียบร้อยก็จะมีแค่นี้นะ ในสูตรนี้นะมีแค่นี้ เอาลม แม่ อ้าว ทับไปแล้วจะว่ายังไงจะพัดอีกไหม6 1 6 2 6 3 7 1 7 2 7 3 8 1 8 2 8 3นะกลับได้นะ เอา6ยืนถ้า6ยืนนะถ้า6ยืนก็เอาเฉพาะช่องนี้นะ6ยืนนะ นี่เห็นไหม6ยืน6 1 6 2 6 3ทีนี้เราจะมาจับ3ตัวนะมันจะบังเอิญหรือไม่นะ6อยู่หน่วย10เท่านั้นนะ จับ3ตัวก็ต้องจับที่8 2 6นะ8 6 2นะ หรือว่า2 8 6 2 6 8ใน4ชุดนะ3ตัวนะ เราจะรอผลกันนะตรงนี้ FC แฟนช่องได้ตัวเลขกันไปหยิบลอตเตอรี่เลยนะ8 2 6 8 6 2 2 8 6 2 6 8ใครเจอใบไหนก็เอาใบนั้นนะ อ้าวย้อนรอยให้ชมหน่อย งวด ที่แล้วถูกไหมนะ205690เลขล่าง60แล้วมันมาออก593นะ เราจะย้อนรอยกันสักหน่อยนะ ขยับมาทางหน้ากล้องทางนี้นะ690บวก3นะ บวก3 0บวก3ได้3 3เป็นเลขยืนนะ ยืนมาเลยยืนรอออกนะ ลงสีให้หน่อย ปอกปอก นั่นเห็นไหม ยืนรอออกยืนรอออก เอา3มาตั้งนะ ยก3มาตั้งตรงนี้นะ3 4 5ใช้เลขแทนกันนะ8 9 0เราจะจับนะ จับที่83นะ84 85 93 94 95 03 04 05พอจับได้แล้วเรามาดูเลข ที่เราจับกันนะเลขยืน3นะจะต้องจับที่หลักนี้นะหลัก3นี่83 83 93 03นะ เลขทั้ง9ตัวนี่นะแต่จะมาจับหลัก3เพราะว่ามันยืน3นะ กลับได้นะ เรามาดูชุด3ตัวนะ เขียนด้วยสีน้ำเงิน3ตัว เฮ้สตูดิโอกลางทุ่งนี่มันก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะฮะ วันนี้เอียงสักหน่อย3ตัวนะ นี่เห็นไหม จับเอาที่มี3นะ จับตัวแรกนะ593เอาเลยนี่593ตัวกลับนะ539ต่อไปนะ395นี่ 359นี่ มีหมดเลยนะอ้าว4ชุด ใครเต็งใครโต๊ดเข้าหมดเลยนะ ชุดโต๊ดก็เข้านะชุดตรงก็เข้า กำไรลอดพื้น นี่เข้าตรงๆนะ593นอกนั้นเป็นชุดโต๊ดหมดนะอ้าว ใครไปโต๊ดไปเต็งได้หมดนะ อันนี้ย้อนรอยให้ดูนะผลออก ที่93นะเขียนตรงนี้นะ ผลออกที่93ผลออก693เอ้า593นะ เขียนผิดนะ593แน่นี่นะ กับ42สำหรับงวดนี้ ก็ตัวนี้นะ ถ้าเหมือนงวดที่แล้วก็628 862 286 268นะต้องมาอย่างนี้นะ จะมา678อย่างนี้ก็ ไม่แน่นะ หรือจะ86หรือ68หรือจะ6หรือจะ26หรือ62นะ28ได้ไหม แต่มันยืน6นะมันน่าจะ แล้วแต่ชอบนะไม่ว่ากัน หมดเวลาแล้วครับผมแคปกันหรือยังแคป สำหรับปู่เยี่ยมพารวยพาไปชมทุ่งอีกนั่นแหละนะ ชมทุ่งนะ เห็นไหมทุ่งนาสวยงามนะ น้ำท่วมปลาเยอะนะปลาช่อนกำลังเลี้ยงลูกนะปลา ลูกคอกนี่เยอะ 3-4 หมู่ เห็นนะที่ไม่เห็นคงเป็น10 หมู่นะ ไม่อยากเดินลงไปดูมันใกล้ๆนะ ทางนี้ป่าอ้อยก็อุดมสมบูรณ์นะ โดน ฟ้าฝนมาเขียวนะ หามลาพาจากแล้วครับผม ใครไปหยิบลอตเตอรี่กันก็ ขอให้ถูกรางวัลที่1นะในชุดนี้4ชุดปังปังนะอำลาพาจากเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูง อย่าเลื่อนผ่านอย่าข้ามโฆษณานะพอให้แอดมินได้สตังค์กับเขามั่งนะ ได้ดอลลาร์มาใช้ทีละดอล2ดอล ชมกันเยอะๆนะ กดไลค์กดแชร์ให้ กดชอบใจให้ด้วยไปแล้วไปแล้วอำลาพาจากเงินเต็มกระเป๋าทุกท่าน จับให้ได้รางวัลที่1นะครับผม6 8 6 2 8 2 6ไปแล้วไปแล้ว